สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับพรานสิทธิ์ขมิบดากครับผม วันนี้เรามาตกปลากดกันที่อำเภอพนมทวนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นลำน้ำทวนนะครับ ก็เป็นน้ำที่ส่งมาจากเขื่อนนะครับ ก็ช่วงนี้มีปลากดเข้า ค่อนข้างเยอะนะครับ มีปลากดคังไซส์ใหญ่ ๆ นะครับ ก็ปลากดเหลืองก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่รู้จะได้ผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมครับ มากับคันไม้ไผ่ อันนี้คันใหม่เลยครับผม นะครับ สองคันนะครับ วันนี้เอามาสองคันนะครับ10 ฟุตสองคันนะครับ นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ อันนี้เรามาตอนประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะมี เป็นตับไก่นะครับ เราลองปลาหมึกมาด้วยปลาหมึกแห้งนะครับ แล้วก็มีเหยื่อนะครับลุงโอครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับปลาไม่รู้จะกินอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเหยื่อกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับเบ็ดพานสิทธิ์นะครับ คันไม้ไผ่นะครับ งัดไปได้เลยครับ ไม่มีหักนะครับ งัดได้ตามสบายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองนะครับ ถ้าโชคดีก็มีปลากดใหญ่กินก็ อาจจะมีคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็จะลงเหยื่อนะครับ
ก็คลองไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็ ตีไม่ต้องไกลมากนะครับเพราะน้ำมันไหลแรงนะครับ แค่หย่อนไปนะครับ ปลากดก็ปกติแล้วมันก็อยู่ข้างฝั่งครับ ติดไปหน่อยเผื่อเราเดินไปที่อื่นนะครับ เผื่อมีตัวนะครับเดี๋ยวอีกคันหนึ่งเราใช้เป็น ตับไก่แล้วกันนะครับ อันนี้คันใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้เจิมปลานะครับ วันนี้ขอเจิมปลาหน่อยแล้วกันนะ
ใช้เบ็ดเบอร์อะไรนะครับ
เบ็ดมีเงี้ยงหลังนะครับ เบอร์17ปลาเล็กไม่เอา วันนี้เป้าหมายครับปลากดอย่างเดียวนะครับ กดอะไรก็ได้นะครับปลากดอย่างเดียววันนี้ เที่ยง คันใหม่ครับคันใหม่ครับ ผมครับตอนนี้เราก็ได้ลงเบ็ดไปครบแล้วนะครับก็ประมาณ5คันนะครับวันนี้เรามาแค่5คันนะครับเป็นเบ็ดไม้ไผ่ไป3คันนะครับแล้วก็เป็นเบ็ดธรรมดาปกตินะครับ2คันนะครับก็เหยื่อที่ใช้ก็มีตับกับปลาหมึกนะครับเหยื่อเหม็นเรายังไม่ได้ลงนะครับก็เดี๋ยวลองดูสักพักหนึ่งก่อนว่ามีปลาไหมนะครับ ไม่มีเราก็ลองเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ เราอาจจะต้องย้ายนะครับถ้าไม่มีปลานะครับ ลองดูนะครับติดตามกันนะครับ
ปลากินครับ
กดครับกดครับ ใหญ่เหมือนครับ
ไปปิดหน้าลอกเลย
เปิดไปวะ ใหญ่ไว้ กดครับกดครับ
งัดมาเลย งัดออกจากตอมาเลย
ดูที่ช่องกล้องหน่อยที่พยาผม ที่ติดป่าด้วย เห็นปะ เห็นปะปลาอยู่ข้างล่างเห็นปะ
อ๋อมันพัน ติดเหรอ เรียบร้อย
เห็นปะปลาอยู่เห็นปะ ปลาตัวนี้
ย่อนสายหน่อย เฮ้ย
ปลาละ
ปรากฏ
ปรากฏ
เฮ้ยแม่งพันตอไม้แล้ว
อาจจะว่ากู หมายแตกแล้ว
เฮ้ย มันลอยแล้ว
มันรอ หมายแตกแล้วกู
เฮ้ยไม่แตกหรอกงัดเลย กระตุกกระตุกเดี๋ยวก็หลุด ปลาหลุดยังวะ เฮ้ยอย่าปลายังอยู่เอาจะหลุดแล้วนะ
ก็เลยรุดไปอย่างนี้ได้
ดึงไหลขวางดึงไหลขวาง ดึงออกไปนู่นดิเอาขวาดิ
เอาอย่างนี้
เฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้นสายขาด นี่แหละเวียงเวียงอย่างเมื่อกี้เอากระดิ่งเอาก่อน เฮ้ยไม่ได้เอากระดิ่งเอาก่อน โอ้ปลาตัวแรกนะครับ ติดกิ่งไม้ครับ แต่ปลายังอยู่
จะเติมเบ็ดซะหน่อย
ยังอยู่ งัดงัดเลยเร็วๆอย่ามันพันอีก ไม่ปลากระโดดเลย หลุดแล้วหลุดแล้ว งัดเอาหัวไป เรียบร้อยครับ ออกจากตอจนได้ครับ
มาครับปรากฏครับ ใสสวย มาครับ
กินคันไม้ไผ่ด้วยครับ
ไม้ไผ่นะครับ โชว์ปลาโชว์ปลาก่อนครับ โชว์ปลาก่อนครับคันไม้ไผ่ครับ คันพานสิทธิ์ครับ กดเหลืองครับตัวสวยนะครับ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกครับ
กินตับตัวนี้
ตับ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 นะครับ
เดี๋ยวไปรอชมตัวต่อไปนะครับ รอกินครับ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ งัดมาเลย โอ้มาแล้วครับตัวที่สองครับติดๆครับ โอ้โห กดเหลียงครับ
ครับ คันพันสิทธิ์ครับ เบ็ดไม้ไผ่นะครับคันพันสิทธิ์ครับ กดเหลืองครับเกือบโลครับเกือบโล โอ้ครับ ดึงทีมันที่ขาครับ
โชว์ปลานะครับ ลองอดๆเลยครับ โอ้โหครับ ตัวที่สองครับติดๆเลยครับ เดี๋ยวไปรอชมตัวต่อไปนะครับ
เบ็ดเบอร์17นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ปลา2ตัวนะครับ หมายที่เราตกนะครับก็คลองลำน้ำทวนนะครับพนมทวนนะครับ ก็ได้ปลากดไซส์สวยนะครับ ใหญ่1ตัวนะครับแล้วก็ไซส์สวย1ตัวปลาตะเพียนติดมานะครับเราใช้เบ็ดใหญ่นะครับแต่บังเอิญมันติดปากมันมานะครับ เราก็นำไปกินนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเราจะนำ คลิปดีๆนะครับ มาเสนอให้นาๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ